ฟาบริซิโอ โรมาโน กูรูด้านตลาดซื้อขายนักเตะออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ ซิตี้ทีมดังของพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับยอสโก กวาดิโอ ปราการหลังทีมชาติโครเอเชียของแอร์เบ ไลซิกเรียบร้อยแล้วแมนเชสเตอร์ ซิตี้เพิ่งมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลล่าสุดหลังจากทำทริปเปิลแชมป์ด้วยการสอยถ้วยสำคัญสำคัญมาได้ครบถ้วนทั้งรายการในประเทศอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และ เอฟ เอ คัพรวมไปถึงแชมป์ถ้วยใหญ่ของยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาครองได้สำเร็จ และเป็นแชมป์สมัยแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขาสำหรับรายการนี้ด้วยทั้งนี้แม้ว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จอย่างมากเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ทางทีมเรือใบสีฟ้ายังคงต้องการที่จะยกระดับขุมกำลังของพวกเขาอย่างต่อเนื่องและล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาเปิดเผยว่าทีมดังจากเมืองแมนเชสเตอร์สามารถบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับยอสโก กวาดิโอกองหลังของแอร์เบไลซิกทีมในบุนเดสลีกาเยอรมนีได้แล้วโดยรายงานระบุว่าตอนนี้ยังเหลือขั้นตอนการเจรจาระหว่างทางสองสังกัดคือแมนซิตี้กับไลซิกในส่วนของค่าตัวในการย้ายทีมของปราการหลังดีกรีทีมชาติโครเอเชียรายนี้แต่มีการเปิดเผยว่าทีมจากเยอรมนีจะไม่ยอมขายกวาดิโอออกจากทีมในราคาที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือประมาณ สามพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท